อ่ะสวัสดีครับผมไอ้ทางวัดชัยโยนะครับเมื่อนี้ ผมก็ได้มาส่งเครื่องสีข้าวคุณพ่อหยังเนาะครับ
ชื่อเขารวย
อ๋อ อ๋อพอ
มุกสาย
สำรวยเนาะ
รวยมุกสาย
เป็นไงนะครับไอ้ในโรงสีเรื่องไอ้โรงสีไทเทเนียมโปรสองพันยี่สิบสี่การใส่งานพอเป็นยังไงนะครับ
ใช้งาน มันโอ้ยเจียละเฮ้ย มันเวียเจียละรุงสีนี่ตังโมโมอย่างเจียยังเจียบ่โม ตามบริษัทนี่เจีย
ครับอ่าบริษัทชัยชัยโยนะครับคุณพ่อ
ครับบริษัทชโยเลยแหละ
ครับผม อ่ะขณะมื้อนี้ก็
แต่ในบ้านไม่มีเดี๋ยวก็แนะนำเวลาจองบ้านยังเอามามือเนี่ย
อ่า
ใช่
ไป
คนในในบ้านเนี่ยใครอยากได้ก็ไอ้มาดูสินี่
ครับอ่า
มันโรงสีชโยมันมีมาอยู่แล้ว บริษัทชโยเลย
รุ่นโปรไทเทเนียม
ไทเทเนียม
ครับ
อ่ะมื้อนี้ก็ขอถามคุณพ่อแค่นี้เนาะครับผมอาจจะได้เขียนมาอยู่
แต่ ครับ
ครับครับ
ครับกันเขา
รู้แล้วดู YouTube อยู่
แน่นครับเออ
คือลูกศรเขามีอะไร
แล้วก็เปิดไปฟังเสียง อย่างอย่างเงียบมันดีกว่า นวดบอกกันแล้ว นวดด้วย เพื่อคัดคัดคัดร้ายมันก็สิหอด
ก้อนนั่นแหละ ลองรอเย็นๆให้มันคัดคัดก็นี่มันก็มอด
แล้วไปเบิ่งเขาเนาะ
ต้องให้มันจับมานี่หน่อยอ่ะ
ว่านี่มันออก
ให้มันจับมานี่หน่อยเลยนะเพื่อ มันทำเอาโลกอยู่ มันจะไม่คลัง
พอดีแล้ว
พอดีแล้ว พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีวะ
พอดีแล้ว เอายศลง เอาเป็นร้อยเลยอ่ะ และจะ ประมาณอ่ะไปเลย